สวัสดีครับสมาชิก PVC Gas ทุกท่านครับมาเจอกับผมอีกแล้วครับในช่องบาโจ9193 DIY Pvc gas นะครับเพื่อนๆครับก็ที่คลิปที่แล้วนะครับผมได้พูดเกริ่นไปแล้วว่าวันนี้จะมาทำมาพูดถึงปัญหาตัวแม็กนีโตนะครับมันมีปัญหาอะไรบ้างทำไมมันเสียบ่อยนะครับสำหรับตัว 20 บาทนะครับเพื่อนๆครับทำไมตัว 20 บาท สมาชิกว่าทำไมมันเสียบ่อยนะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงสาเหตุและวิธีแก้แล้วกันนะครับเพื่อนๆครับก็คลิปนี้จะเป็น EP 3 สำหรับตัวแม็กนีโตนะครับเพื่อนๆครับสาเหตุนะครับว่าทำไมมันเสียบ่อยนะครับเพื่อนๆครับแล้วก็มันพังเร็วมันมีสาเหตุอะไรบ้างเป็นยังไงบ้างวันนี้ผมจะอธิบายครอบคลุมให้หมดในคลิปนี้นะครับใน EP 3 นะครับก็จากการสังเกตของเรานะครับเพื่อนๆครับก็ แม็กนีโตตัว 20 บาทนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆสมาชิกต้องเข้าใจด้วยว่าแมกนีโตนะครับ ตัวกำเนิดไฟนะครับตัวนี้นะครับมันจะเป็น พลาสติกนะครับพลาสติกนะครับมันไม่มีความแข็งแรงนะครับเพื่อนๆครับไม่เหมือนกับเหล็กนะครับตัวนี้มันจะมีเดือยก็เพื่อนๆสมาชิกดูรูปข้างๆนะครับมันจะเห็นชัดกว่านะครับมันจะมีเดือยนะครับเป็นเดือยเหล็กและก็สปริงข้างในนะครับเพื่อ ทำการหด ทำการ กดสปริงแล้วก็ดีดเพื่อจะให้ตัวแมกนีโต ตัวกำเนิดไฟนะครับมันทำงานนะครับเพื่อนๆครับแล้วทีนี้หลายท่านนะครับเกิดปัญหานะครับมันพังตรงนี้มันพังบ่อยมันเป็นเพราะอะไรนะครับ ก่อนจะพูดถึงจุมตรงนี้นะครับเพื่อนๆครับวิธียืดอายุการใช้งานของตัวแมกนีโตตัวนี้นะครับเพื่อนๆครับผมบอกแล้วนะครับเรานะครับเราต้องเปลี่ยนสายนะครับ เราต้องใช้สายที่เป็น สีเงินพวกนี้นะครับพวกนิกเกิลพวกนี้นะครับห้ามใช้สายไฟบ้านนะครับเพราะผมเคยพูดไปหลายครั้งเกริ่นไปหลายครั้งแล้วครับถ้าเกิดเราใช้สายไฟบ้านนะครับแรงที่มันออกไฟที่มันออกจากตัวแมกนีโตนะครับมันจะ drop นะครับพอ drop เสร็จปุ๊บนะครับ ใช้ไปนานๆมันจะเสียตัวกำเนิดไฟมันค่าต้านทานที่มันเดินกับสายไฟมันไม่ได้ครับมันเลยทำให้มันเสียเร็วนะครับนะเราต้องเปลี่ยนสายนะครับผมบอกเน้นย้ำไปหลายครั้งแล้วหลีกเลี่ยงใช้สายไฟบ้านนะครับนะผมจะใช้ตรงนี้ผมจะใช้สายลิงก์นะครับผมครับสายลิงก์สายแลนนะครับนะหรือว่าจะใช้ตัวสายชาร์จโทรศัพท์ก็ได้ครับสายไฟชาร์จโทรศัพท์ตัวนั้นนะครับมันจะดีกว่าสายไฟบ้านนะครับผู้บัญชีครับการต่างๆมันจะดีกว่าทำให้ไฟมันริ่งแรงได้ดีกว่านะครับนะแล้วก็มันจะยืดอายุการใช้งานของตัวกำเนิดไฟในแม็กนีโตนะครับผมครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ คลิปนี้อีกเป็น EP 3ครับมันมีปัญหาอีกหนึ่งปัญหานะครับผมครับผมทำ EP 1 EP 2 ทำไปแล้วนะครับ2 2 2 2 3 EP ครับ EP นี้เป็น EP 3นะครับ มันเกิดปัญหานะครับว่าทำไมกดแล้วมันไม่ติดนะครับผมครับกดแล้วไม่ติด ผมบอกแล้วว่าข้างในนะครับมันจะเป็นเหล็กนะครับแล้วก็สปริงครับ องค์ประกอบข้างนอกมันจะเป็นพลาสติกครับถ้าเกิดว่าเราใช้ ไปนานๆครับมันจะพังนะครับเราต้องถนอมวิธีการถนอมของมันให้มันอยู่ใช้ได้นานต้องทำไงบ้างนะครับผมครับก็ ตัวนี้นะครับในสปริงข้างในนะครับถ้าเกิดว่าเรากดแรงๆนะครับอัดแรงๆนะครับเบิ้ลแรงๆครับทำให้สปริงข้างในครับมันเกิดปัญหานะครับทำให้ ตัวล็อกนะครับที่เป็นพลาสติกครับมันล็อกเขี้ยวไม่อยู่นะครับทำให้มันไม่มีแรงดีดนะครับเพิ่มที่ครับทำให้มันกดฟรีนะครับแล้วทีนี้นะครับ เวลาเรากดนะครับผมบอกเน้นย้ำมาแล้วนะครับว่าให้กดในลักษณะอย่างนี้นะครับ อ้ามไปเบิ้ล อ้ามเบิ้ลแบบนี้นะครับ ถ้าเบิ้ลแบบนี้นะครับไม่กี่วันมันก็พังครับเพราะว่าผมบอกแล้วข้างในมันเป็นพลาสติกนะครับ มันก็จะรับแรงที่เรากระทำความเหนียวของเราครับเหนียวเบิ้ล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 มากๆครับเที่ยวล็อกมันจะล็อกไม่อยู่มันอยู่เป็นเพราะมันเป็นพลาสติกครับถ้าเกิดว่าเราขั้ว spark เราไม่ติดนะครับเราก็ไปดูขั้ว spark ก่อนครับลองกดก่อนครับว่ามันติดหรือเปล่านะครับ ในท่อรังเพลิงของเราครับพอกดเข้าไปดูครับมันติดหรือเปล่านะครับอย่าไปเบิ้ลแบบนี้นะครับ อย่าไปเบิ้ลกดเบิ้ลอย่างนี้นะครับมันทำผมบอกแล้วว่ามันจะทำให้ไกข้างในมันเสียนะครับเรากดครั้งเดียวกดปล่อยกดปล่อยช้าๆนะครับหน่วงๆนะครับนะดูว่ามันติดหรือเปล่าถ้าไม่ติดเราก็แค่ขยับ สาย ขั้ว spark ข้างในเท่านั้นเองครับพอไม่ติดแล้วเพื่อนสมาชิกก็กดเบิ้ลย้ำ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 อย่างนี้ครับก็ผมบอกแล้วว่ามันจะทำให้เขี้ยวล็อกสปริงข้างในมันเสียมันพังนะครับนะ มันจะ ทีนี้เราก็ต้องไปเปลี่ยนตัวนี้ใหม่นะครับทำให้มันยุ่งยากครับ ก็เราพยายามนะครับใช้นะครับผมบอกแล้วว่าเป็นพลาสติกครับพยายามใช้ให้ถูกต้องและกันนะครับอย่าไปเบิ้ลนะครับอย่าใช้แรงเบิ้ลบวกเบิ้ลนะครับมันก็พังเร็วนะครับเราก็ต้องกดนะครับแบบนี้นะครับ นะครับกดช้าๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราจะดูว่า spark ข้างในมันติดหรือไม่ติดครับเราก็กดแบบนี้ครับ นะครับ กดและมันดีดกดให้มันดีดครับถ้าเรากดเบิ้ลอย่างนี้ครับ ทำให้สปริงมันล้าแล้วก็ตัวล็อกเขี้ยวในมันจะพังเร็วนะครับต้องเข้าใจอย่างนี้เพื่อนๆสมาชิกด้วยนะครับเพราะหลายท่านนะครับพอขั้ว spark มันติดก็ย้ำอย่างเดียวเลยครับย้ำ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 อย่างนี้นะครับมันก็จะทำให้ข้างในมันพังนะครับตัวที่เป็นล็อกข้างในนะครับก็ผมพูดย้ำหลายครั้งแล้วคลิปนี้นะครับว่าอย่าทำในลักษณะนี้ครับเพื่อเราจะยืด อายุการใช้งานของแม็กนีโตนะครับถึง20 บาทก็จริงครับแต่ถ้าเกิดว่าเรารู้จักใช้นะครับมันก็จะอยู่กับเราไปนานๆครับของผม6 ปีนะครับยังไม่เป็นอะไรเลยนะครับที่ผมใช้นะครับ ก็อยู่ที่การ ใช้ของเรานะครับว่าเราจะใช้ถนอมยังไงนะครับวิธีใช้เรารู้วิธีใช้หรือเปล่าแค่นั้นเองครับเราต้องศึกษาไปเรื่อยๆนะครับคลิปนี้สั้นๆนะครับก็คงจะเข้าใจนะครับว่าทำไม มันพังนะครับก็วันนี้ผมมี สาเหตุอีกหนึ่งสาเหตุที่มาแนะนำมาเพื่อนๆสมาชิกก็คือว่าถ้าเราไปเกิดย้ำอย่างนี้บ่อยๆครับมันก็จะพังเร็วนะครับเพื่อนๆครับก็คลิปนี้มีประโยชน์10ไลค์นะครับเพื่อนๆครับก็ท่านใดที่ดูคลิปผมแล้วยังไม่กด Subscribe ก็กด Subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆก็ด้วยนะครับผมวันนี้พูดย้ำหลายๆครั้งนะครับเพื่อไม่สมาชิกต้องลืมนะครับอย่ารำคาญนะครับ <laughs> ก็ต้องพูดย้ำสักหน่อยครับว่าทำไมถึงมันเสียบ่อยครับอย่าไปย้ำนะครับอย่าเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลกดเบิ้ลนะครับค่อยๆกดวางกดวางกดวางนะครับสปริงแล้วก็ตัวล็อกเขี้ยวมันก็จะอยู่ได้นานนะครับเพื่อนๆครับเจอกันคลิปหน้าครับมีสาระมาฝากเหมือนเดิมครับผมสวัสดีครับ